กราบสวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ทีมงานป๋าจอนกาได้ออกเดินทางนะครับเพื่อไปสร้างคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์ นะครับลงในคลิปเลี้ยวแน่การเดินทางวันนี้ก็สิเดินทางไปฟาร์มงัวคือเก่าเนาะครับเนาะ ไปหาลูกหาหลานไปพุ่นละครับ บอนที่อ่าฟาร์มงัวบอนที่ไลฟ์สดอยู่ประจำ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านสัปดูเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันครับการเดินทางเป็นจังไดครับไปดูด้วยกันนะครับ นี่ครับกำลังออกเดินทางไปถนน ของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับจะเข้าอำเภอวิเชียรบุรีแล้วก็จะไปแวะ ทำธุรกรรมการเงินจักน้อยนะครับเนาะ แล้วก็ <coughs> สิเข้าไป บ้านโคกปลือบ้านเกาะบรเพชร นะครับแล้วก็บึงกระจับก็เป็นจุดเป้าหมายที่ทีมงานป๋าจอนที่เดินทางไป นะครับเนาะ ตอนนี้กำลังฮอดสิฮอดบิ๊กซีวิเชียรบุรีแล้ว คือการเดินทางครับ เดินทางไปเรื่อยๆ โอเคโอเค สะพานสร้างแม่น้ำป่าสักสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นถนนสี่เลนเรียบร้อยแล้ว เป็นถนนสี่เลนเรียบร้อยแล้วสะพานแม่น้ำป่าสักของอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาหารเกิด กินตั๊กแตนพอดีซื้อตั๊กแตนเขาเจ้าสามร้อยบาท ซื้อแล้วก็ยังที่มาทอดสู่เจ้าภาพกินอีกเด้อบัง บ่พอบ่ สุดยอด ครับคุณโอ้ยมาเด้อครับเด้อ
กินอาหารบ้าน
ตั๊กแตนตั๊กแตนอยู่ทองไห้ทองหน้าเขาเจ้าเลี้ยงไว้นะครับตั๊กแตนนี่ นี่ที่วิธีเฮ็ดอ่ะ
นี่แหละวิธีเฮ็ด
อ๋อเป็นจังซี่บ่ เบิ่งเด้อครับตั๊กแตน ครับ โลนึงก็ได้หลายเด้อครับสิเป็นพันสองพันตัวพุ่นละมั้งเหรอแม่นบ่สบาย
ครับพูดแล้วมันหลายเนาะคนนี้
อืม ทอดเห็นแต่เขาทอดอยู่น้ำงานเนาะเอาเนาะแอะแยะหกสิบเจ็ดสิบบาท แต่ว่าบัดที่นี่เขาเจ้าเลี้ยงที่นี่ก็เลยโทรคุยกันมื้อเช้าว่าอยากกิน จากซอยอุดหนุน เพิ่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิมาทอดสู้กินมัน มาครับพี่น้องมา อุ่นตกปลาดุกก็จักสิได้บ่ได้ดอก บ่คือดอกเบิ่งเลย แต่ว่าเราขวดน้อยมันเบิดพอดีล่ะเบิ่งก็บ่ได้กินดอก
นี่เราอยู่ติเด้อนี่
เว้ยขาดได้เด้อแนวมาก
โอ้ปัดทุ คักแท้วะ
เดี๋ยวอันแม่งกระทือโคกก็สิมาหาอีกแต่มันดมกินมา
อยู่ซะว่า
มาเด้อครับเด้อมากิน เดี๋ยวผมก็สิ
ว่านายเอิ้นลูกน้องสนกับลูกน้องเฒ่ามานตัว
เออก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าขัวตั๊กแตนมันเป็นจังได
นี่แต่บักขา
เนาะครับเนาะ
ตัวไล่เลย
อยู่ทองไห้ทองหน้า
อันมา
ตั๊กแตนเขาเอิ้นตั๊กแตนนี่หยังเนี่ย
คุณเฮงไล่คักนี่ จักหัวหมุม
แต่
หัวมุม
อืมตะไคแตนจีน
หัวหมุมตัวเนี่ย
สั่งมาจากนอกคุณแล้วเขาเอามาจากนอกคุณเนี่ย
โอ
ตะแตนมัน้
ว่าเป็นประเทศเขมรเตะคือไง
บอบอมาจากจีน
ไชน่า โอ้ครับ
หรือไทยนาหรือไทยเหนือ
เบิ่งเด้อครับเด้อผมโอ้ตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็มากินน้ำกัน
อืม สนใจติดต่อปลาจอนอีกสี่สิบห้ามื้อ
เออ มาอีกสี่ที่ผ่ามือออกอีกเด้
ครับ
ชุดใหญ่เลยเนาะ
ชุดใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปลองให้ลูกให้หลานเขาลองกินเบิ่ง
ทดสอบเบิ้ง
เสียบบ่วะติ
เออถ้าแซ่บเดี๋ยวมันก็
มันจะอร่อยไหม
เดี๋ยวออเดอร์มันก็สิเข้ามาเองกันบ่
ถ้าอร่อยก็สั่ง
อืมสั่งได้แม่นเดี๋ยวทอดแล้วสิให้เบิ่งอีกเที่ยนึง เนี่ยกำลังถอนปีกถอนขนอยู่ <laughs> มามาครับ
ถอนปนกล่ะ
มามาเบิ่งน้ำกันมาดูด้วยกันตักกะแตนตักกะแตนปะตังกา แตะก่อนนี่เพิ่นกินตั้งแต่ข้าวโพดแม่นบ่แต่นี่แต่เดี๋ยวนี้เป็น
ว่า
เป็นธุรกิจแล้วแม่นบ่เนี่ย
บ่เหลือ
เออแต่กี้ในป่าก็โคตรยมยมเอา
อืม โอ้
ข้าวเดียว
ได้เอายามาพ่นพุ่นแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นธุรกิจแล้วแม่นบ่
แมน
โอ้ โอ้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 เป็นจังซี่ดอกที่ว่าเออบุญครับพี่น้อง ของหากินยากเด้นี่ครับ
แต่เด็ดปีกนี่ก็ พอทนแล้ว
อืมถ้าสมมุติว่าพี่น้องมีเงินก็พอใส่ว่าสิได้กินเด้อเนี่ย ถ้าเขาเจ้าบ่เลี้ยงเนี่ยบ่คือเนี่ยหมูเนี่ยแนวอื่นนี่ แต่ผมว่ามันสิกรอบแล้วมันก็สินั่นดีแซ่บอยู่
รอสักครู่
โปรดรอสักครู่ ทีมงานยังบ่ทันออกมาอยู่ทีมหนึ่ง จังน้อยก็บ่ทันโดนดอกก็มึกเกิกมาซั่นอดบ่ได้หรอกครับมันเดี๋ยวก็ต้องมา มาซอยกันขัวมาซอยกันกินน้ำกัน ครับ แซ่บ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 ครับแซ่บแซ่บมากินตั๊กแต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 น
เอา บ่มีปีกดอก
เอาไปแล้ว
ครับเบิ้งครับผมไปแล้วไปใส่
ปะ ไปแล้วพุ่นนั่นน่ะคุบมันได้บ่ล่ะ
เอาเอาไปเร็วไปเร็ว ตายตาย
เรียนนี้ก็มีเรียนนี้ก็มี
ได้บ่เนาะแบบนี้เนาะได้บ่เนาะได้บ่เนาะโอ
หักค้างไว้แล้ว
้ ได้แล้วครับมันเต้นครับมันเต้นหนี
ต้องหักค้างไว้ มันจะเป็น
อืม
ตัวเดียวก็เอาเด้อเสียดาย
เอา เอาเอา จับได้คำหนึ่งตัวเนี่ย
ไข่เป็นร้อยเป็นพันมันเนาะไข่ตัวหนึ่งลองมันเสร็จแล้ว
ตัวละคำ ครับโอเคครับโอเค ครับแล้วเริ่มกับ ทอดแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้บุญแดงองตรงเลยครับพี่น้องถึงไข่พร้อมบ่เนี่ย
ไข่พร้อม
มีมือนี่จอยเอ้ยครับเถอะเนาะบัง
มาเด้อผู้ใดกิน ทอดตะกะแตน
ทอดตั๊กแตนนะครับ
เอียงก็ละ
ตั๊กแตนปลาตังกา
อาหารชั้นสูงเด้อนี่
อันชนิดมีปีก
<laughs> ชนิดมีปีก
หรือเขาว่าคอปเตอร์ตัวนะ คอปเตอร์นี่แหละครับ ตำบักฮุงเนาะ โอ้พี่ครับรอทอด อาหารรอทอด อันนี้ก็สุกแล้วนะครับสุกแล้วสุกแล้วครับ ไปเบิ้งครับนี่ บักฮุงกับย่ำแล้ว ยอดปูดองพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับปักเพชรกับคัก บ่แซ่บกับป่วยละพี่น้องเอ้ยบัง มาเด้อครับเด้อ เอาเริ่มทอดต่อไป เอาใส่ ชั่ว แก้ว ตั๊กแตนปะตังก้านะครับ ทอดตั๊กแตนกินก็ตำบักหงอยู่ท้องไร่ท้องนาตอนเที่ยง แซ่บไปครับมาด้วยครับเด้อพี่น้อง มา ดูด้วยกัน มีตัวสดนะครับ โอ้โห ไปกินน้ำกันโปรดรอสักครู่
ที่มึง
มาลองดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูก่อนครับ
กินหมดขี่ก็บ่มี
ขี่กับผมไม่มีตะไคร้
จะใคร
อือหือมันครับพี่น้อง แซ่บครับผม อืม แซ่บแซ่บ
อร่อย
กรอบ หอม ทอดตั๊กแตนต้องกล้าตั๊กแตนเลี้ยง
ผู้สาวเฒ่าติ
อืม
อ้าวโอ้ยมากับมาดังครับอีหลี้
เมียนี่โอ ยพี่น้องเลยบางเนี่ย
เผ็ด
ผลงานของผู้ใหญ่ป่อง
เออ
มาเด้อกินตำบักหุ่ง
ว่าแซ่บกับป่วยเลยมัวป่อง
ทั่วโลก
อืม ผู้ใดบ่แซ่บกัน
ทั่วโลก
เบิ้งปูนี่พุ่นโอ้โห
อืม ปูดอง
ดองพ่อกับกาเนี่ยเห็นบ่คือดองมันเป็นแล้ว
แม่น ดองมือหนึ่งดู
แล้ว
อืม เอาพี่น้องนั่งบ่พอใจยืนสัตว์เลยบัง เนี่ยครับ
ทีมลงทีมลงตัว
ลูกอีสานบ้านเฮานี่แต่บ่มีตำบักฮวงก็ตำบักทั่วนี่ บ่เลี้ยวแม่นบ่
บ่แล้วครับ
อืมแม่นสิ
เจ้าอยากอันหวกว่าพยาบาล
โอ้ยไปคนกาลงหรอกเจ้าจะไปประกาศหลาย
หวกน้อยหวกแก้ว
สมัยตะกอนมาทอด
ก็เคียงปรุงก็สิแซ่บแล้วครับ
สมัยตะกอนมาทอดเทียนบ้านกออันนี้แหละอาหารหลักเขา ไม่ใช่หมุนเนาะไม่ใช่หมุนตะกอนเพิ่นเป็นสาวเป็นหยังตะกี้เฮาก็เป็นเด็กน้อยโอ้ยเอาเอาเอาต้อนรับที่ดีได้เพิ่น
เดี๋ยวพยาเคนหมุน
ย่างเอาเด้ตะกอน
ท่านพยาเคนเออท่านพยาเคนไอ้พยาเคนเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ตั๊กแตนก็ ลวกมี
โอ้ถอยยังบ่ตายเนาะ
ขอบคุณ
เอาแล้วอยู่ใส่ยังหวัง
ยุ่งเทียบ พวก
โอ้ครับ เทียบครับพี่น้อง
หน้า ก็ลงโตกันดีกว่า
ญาติบ่ลงโตกันอยู่
มาลงลงมาลงก็ช่วยไม่ได้แหละ
เงินบ่ได้สิมาอย่างนี้สิวะ
บ้าสิจ่ายไปแล้ว
เออก็ว่าสิเว้า
เจ้
หัวอยากให้เมียมานะ
จ่ายไปแล้ว จ่ายไปแล้ว มันบ่แซ่บมันก็ป่วยเลยเด้อครับบางนี่ตำบักฮุง คนเมียผู้ใหญ่บ้านบ่สนใจเลยให้ผัวตำบัดนี้เอา
โอ้ยแล้วตำบ่แซ่บ
เรามีหน้าที่กิน
มีหน้าที่กิน แค่ในตั้งแต่โจมก็เขาโรงเรียนแมันบ่
เออ
คนเขากันโยน
ถ้าได้เขาโรงเรียนปุ๊บนี่บ่ได้หูเข่าเลยล่ะ
แม่น
โอ้แน่นอนเลยมื้อนี้เด็กน้อยนักเรียนบ่มาติจิต
อืม
บ่บ่มี
เดี๋ยวมันก็มา
มื้อนี้เขาบ่ได้
ไปอย่างผู้
ดำนาท่านได้แล้ว
โอ้โห โอ้แน่นอนดีเลยครับมาเด้อครับเด้อกินตำบักฮุงกับทอดตั๊กแตน
เอาอีน้องมันไปละติอีน้องก็ว่าเอิ้นมันมากินตำบักหุ่ง
พี่น้องได้อีก
มันไปน้ำพรบ่บุญนี่
โอ้ยไปน้ำพอติ
อยากบ่รู้ว่ามันไปบ่
อืม อันนั้นเป็นหยังนะบูเทศหยัง
บัดนี้หัวหมู
หัวหมู
หัวหมูโอ้
โอ้หัวหมู
แทะหัวหมู
แกะหัวหมู
กินก็ตำบักฮุง
ค่ะ
เอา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 
เดี๋ยวมันแซ่บบ่ได้นี่
อิหยัง
ดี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 เอาจินโลดเขาไม่ได้กำหนดว่าแม่ยาแม่ยิงดอกทืดมันโลด
เรา ซิม ซิมมึงด้วย
เราป๋าจวนแซ่บทุกเทียละ
เราปลาตินี่
โอ้เบิดปีเลย เออ มาอยู่กับป๋าจวนเนี่ยสบายไปแปดอย่างเขาว่า
กินลงไปไม่แห้งกิน
เท
อืมกินลงไป
ห้ามตายก่อน
โอ้ยตายได้หรือ โอ้ผุนครับพี่น้อง
โอ้
มาบัดนี้
แซ่บ
ไป
ปลาคือบ่โอ้ยโคกมาเนี่ย
ไป วาง โอ้
มันสิแซ่บเนี่ยอยู่น้ำโคกเด้พี่ในบ้าน
อันนี้บ่ไอ้ปูดอง
แกใส่นั่นรถ
ปูมันมัน
เออกูมันคักว่ะ
อืมแน่นอนดีๆครับ มาเด้อครับเด้อมาซอยกัน
ได้
วันนี้เจ้าภาพเพิ่น
กะละมังหนึ่งพุ่น
อืม
ลองมาถ้าเขาเปิดนะ
จะดองไว้
ลองไปโลดถ้ามันมี จังหน่อยบ่มีได้อีปูเนี่ย
เออบอกกอกก็ว่าบอกกอกอยู่ หน้ามันยังลิสุกแล้วแซ่บยัง
เอาชุบเลยบ่
ก็ไปเก็บเอา
โลนแล้วเด้อล่ะพ่อใหญ่นายว่า
ฮะ
แล้วมันโลนแล้ว
เอาละละ แซ่บยังนี่
บูที่ปู
ไปเอาเด้อผู้ใด
เข้มญี่ปุ่นอยู่
อืม
เข้มบ่
น้ำตาลครับน้อง ผู้เกี่ยว
มันเดินหัวก็ลงสองมือ
มาจะลงสองลงสามอยู่ ยับแม่
สมาคุณยาย
เอาพี่เอาพี่
เกลียดเด็ด เงินก็บ่ได้อีก
คิดในคิดใน
ก็บ่ได้
คิดใน
ปิดใน
มา
เห็นบ่
ปิดใน
อีกแล้ว
จับเราจับเรา
จ้ะ
มีนิ่งขึ้นมาเก็บ เป็นไงอยู่ละรถตกตะลุกนะพญายหลวน
อืม
มองมองพ่อใหญ่นาย
ขาหักสองทอนพะนะอืม
ฮะ
นี่เหรอ
มองใด เราไปจังได
ตกตลกกัน
เห็น
อ้วน
บักกันนั่นกับบาทตีนบาท
ผู้ใดล่ะ
นะครับ
บักบิว
จับกล้องนะ
ลมเพื่อกัน
ลูกเล่า
ตามกันกับพ่อใหญ่ทัก
เอามือเออนั่นแหละจะบังกล้องเออ
ดิวได้อีกล่ะ
มาเด้อครับเด้อ
เดียวร้านไม่ใช่ม่อมเนี่ย
มื้อนี้
อ๋อไปตามกัน
มีแอดมินคือผู้ใหญ่เพิ่น
ว่าเงิน
ค่ายให้กินราคาก่อน
ลงคอยออกไป
แซ่บมึงเอาเอ้ย
เห็นรถโรงพยาบาลสวนมา
งางาบัวเหมือนสันเลียดออกจากท้องข่อยเนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยเนี่ย เห็นลงอยู่เห็นได้หน่อยลง
อีหยังงานเขาหยัง
มามามาครับ
ถ้าว่าลูกไผ่ลูกมันใครอยู่
เอาตะกแตน
ตกตะลุกอยู่ไสล่ะ
ทอด เอาขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่
มองเขาไปขากันติ
บ่หน้าพญาหลวนนั่นน่ะ
อืม ผู้ใหญ่เพิ่นค่ายให้
เราบ่เบิ่งติตัวนี้
พิจารณาเด้อผู้ใหญ่เอาหินอันนั้นไปลงนั่นนะหินที่เพิ่นเฮ็ดหัวอยู่หั่นน่ะมันเหลียนะ
อ่า
อืม
แค่ถุงปุ๋ยหนึ่งก็พอแล้ว
ถุงปุ๋ยเดียวก็พอกินเถอะลุง
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นะไปยังรวด
ผมพญานายเหรอ
ซื้อหน้าตาล้วนนั่นแหละหน้าบักทานนะ
น้องครับ
โอ้นั่นน่ะ
เขาพุทธ
อืม
นั่งมือ
เดี๋ยว
ใจเสียมาอีก
กันบ่เนี่ย
เบิด
บันของ
เอาคือบ่ตักเขาปลาจอนเขาเหนียวสิ
เจ้าโทรหาลูกน้องเจ้าละตัว
อืมของหนู
ไม่ตาโทรหาน้องเตี้ยละตัว
เฮ้ย ไม่โทษแล้วไม่เบื่อ
กูบ่โทรบอกมันเนี่ยเออ
มึงก็โทรหามันดิ
บอกมากินแน่เนี่ย
มึงบ่เบื่อดิเนี่ยซอยกันจ้ะ
อืม อืมโทรโทรบอกมันเข้าเดียว มามากกันเลยแต่โทรบอกให้พ่อดีใจเออ
อืมพอมันหามันบมันหามันว่าง
เอาว่าปลาเนี่ย
บ้ายืนเขาอยู่แล้ว
ร้อนร้อนร้อน เอา
บอกรอนพ่อว่ากินข้าวเหนียวนี่
ว่า เขาก็จะตายเบิดบ้านหรือมั้งเขาว่า
ท้องอืดตัวข่อย
เคยกินแล้วก็ท้องอืดคือว่า
เอาลูกเล่า กินข้าวเจ้าเราท้องอืด ลูกเราลูกเรายับมา
เอาไปไหนแล้วหมด
พี่
ครับทำไมเนี่ยเขาเขาหลามนี่ตายเลยตัว
เอออยากนางไกลๆเมียเนาะ
ยังนั่งอะไรตัวไก่เมียน
เป็นยังไง หน่อยมาไป
เอาไปไหน
เอาตัวอื่นแล้วแล้วไปตัวแบ่งไปตะบก
เขาว่าจะได้เขาโรงเรียนอยู่ได้มั้ยนี่ครบอยู่
เขา
เนี่ยอย่าเอาไปออกกันนั่นแม่เนาะ
เอ้าไม่ได้ไปยังเขาโรงเรียนเขารู้หรือก็โรงเรียนพวกนี่ ผู้ใหญ่
ก็ต้องนานบ่
ตู้เขาก็บ่เสียหายได้ล่ะ
รถจะให้หยัง
มามา
มากินข้าวป๋าเอิญเนี่ยเร็วๆ
มามากูบอกกับมันเดียว
ลงมือเลยเด้
เออเออ
บ่ต้องเฮ็ดหัวมันดอก
มาโลดตำบักหุ่งทอดตั๊กแตนด้วยเนี่ย
ทอดตะกแตนซื้อป๋าจอนดูแลมึงมาเลยมาเดี๋ยวนี้เลยแจ๋ว
เอาเมียงห้องกับน้ำเจ้าอยู่เนี่ย
มามาเลยมาเลย
เออ มามา
มาส่วน ไว้ก็มากินแล้วก่อนค่อยไปหมก มาแป๊บเดียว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 ส่วนนั่นพอบ้านมาพร้อมคนยังน้อยอยู่บ่
พญายน้อยอยู่หันบ่
เดี๋ยวรถไปอยู่รถไปอยู่แล้วออกไปสวนอยู่
หามือจ้าจ้ารอรอโอเคโอเคสั่ง
เดี๋ยวถ้า
มาเด้อมาเด้อ
ห้อยแล้ว
จอยบอกมาเด้อมาเด้อเพิ่นนะว่า
เอาเดี๋ยว
กินเนี้ยเขาเนาะ
เออเอาว่างไว้ละ
นี่ข้าวเหนียว
เดี๋ยวไปเกี่ยมันสิเสียของให้หยิบเอาตักให้สวย
เอออย่าเอามาใส่เถอะ
ไม่ต้องเอามาใส่
อืม
เดี๋ยวใส่ปุ่มกันเออเอาวางไว้หยิบเอา
แซ่บบ่ตั๊กแตนป๋าจอน
เสียบเสียบอยู่ตัว
แซ่บบ่จิต
แซ่บ
ก็ไม่ดีดปากอยู่เนาะ ไม่ดีดปาก หากินยากเด้เนี่ยพูดตามหลักถ้าลองไปงานอ่า งิ้วหรือว่างานประจำปีเวียงทอดเรายอเดียวหกสิบเจ็ดสิบ
นี่สองขีดแล้ว อืมอันนี้ร้อยยี่เรา
พอฉันเสีย
อือ
สองถ้วยอยู่เนี่ยนะ
อืมบ่ธรรมดาละ
นี่ตำบักฮุงนี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นผู้ป๋าจอนมาเพิ่นบ่ตำสู้กินดอก มีเพิ่นอยากโชว์ฝีมือเพิ่น
อืม
เออ
ดีมือผู้ใหญ่บ้านได้ป่ะติ
บ่มีคนตำ
เออ อันใดมันบ่แซ่บอันใดมันเค็มหรือว่าอันใดก็โปะลงไปน้ำปลาน้ำตาล
เดี๋ยววัวจะกินข้าวเจ้า
บ่หมกสมองลูกพี่
โอ้นหาตะเลียงอย่างยากมั้ง
โอ้ยมองอะไรก็เอาไป
บ่สมองแม่เจ้า
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ป่องเขาจะเอาไปให้
สมองนี่แต่เขาบ่พาออกแล้วดิ
ก็พาออกไปนี่เดี๋ยว
บ่
เดี๋ยวเอาไปกินไหมผู้ใด
เอา
อืม
กิน
ข่อยบ่มัก
อืม
บ่มัก
ให้บักอาจี
เอาไปไหม
บอกให้เรานะ
ไว้ในวงไหนมันสุกแล้ว
เตี้ย
บักอาจีมันกิน
กินล้นตัวโอ้ยสมองกู นั่นนู่นนู่นกินก็ลูกน้องคน
กินแต่มันยายแดงหมกสมอง จากหมกสมองมา
ที่หมกไหน
หมกสมองหมู
ของสุกแล้วแล้วก็ ผมมากินล้นตัว
มันไง
ไว้ถ้าบ่ไปพาว่าหันผู้ใหญ่ป่องเอาไปพุ่นนี่ไปยุ่นในป่าเลยเดี๋ยวว่าหันนะ
เออนี่ก็กินบ่เบิดก็เอาไปก็ได้ดอก
แล้วโยนในป่าแล้ว
ย้อนปางเลยบ่ทันได้เถียเอาเนี่ยมันจะเถียเนาะ
ยายหนัดลง ยายเหน่ง
นี่เหรอ
หัวมันแหม่
ก็นี่เด้
เสียแล้วเสียแล้ว
กันยังว่า
มันตลาดลาบ่า
ก็นี่เด้เพิ่นเถียเลียแต่
ลงลงเฟซก็ได้ยาย
โอ้
อืม
หนัดลง
เบ้าตา
อืม
ว่าย่างไว้
ขาหักสองทอน
ให้ปลาจอดมาพอดีซั่นเดียว
โอ้ยข่อยไว้ผด
ลูกผู้ใดหลานผู้ใด
หน้ากระบวม
ที่
มันว่าให้
กินแล้ว
มาเด้อมากินข้าวกัน
อยู่ดีมันบ่มีคน
ต้องเอาแบบนี้มา
นั่ง
อ
ติ
มันต้องอย่างนะมันนี่หนึ่งหัวหมู
ืม
อืม
กินข้าวใหญ่ๆก่อนเดี๋ยวผู้ใหญ่ป่องเดี๋ยวว่าบ่กิน
เอาเลยเอาเต็มที่
ครับ
มาอยู่ทงเนาะ
เอาแล้วแตนเราไปไปน่ะเอาไปไหม
ก็ตะกะแตนในกินที่
อืมบ่ไปก็บ่เดือดร้อนดอกเงินกระจายแล้วล่ะ
บ่เอาไปใส่ใส่ไป
อืมแล้วก็แจงใช้หลาย
ได้คลิป
ลงแล้ว
เทียแล้ว
ลงหลายตั้งแต่ทอด
นี่เจ้าของฟาร์มเพิ่นมาพอดีแล้วก็
มันสิเบิดก่อนนะ
อืม
แตนพี่น้อง
ตัวของฟาร์มสุบาน
สองฟัน เปิดสองโลงนะ มันจะรวยบ่ มันก็เลยหน่อยใช่ปะ
มันก็ซ้ำนั่นล่ะ
ท่านท่าน
มันออกแน่ยังแน่ประมาณ
มันเบา มันเบา
โอ้ยมันไข่ออกแล้วเนาะน้ำหนักมันมากเลย
ครึ่งร้อยล่ะ
ไปกับมีอยู่เนี่ยลองตัว
บินบางตัว
นักตัวมีอยู่
ตัวมันนั่นที่หลัง
ขายไข่มันน่ะพูดถึงว่าเลี้ยงขายไข่ดีกว่า
เล็กหน่อยมากบ่บุญออกพรรษา มาบ่
เอาอีกบ่หลายมือสิ
น้ำมันมึงก็กิน
เออ
ปีใหม่
ปีใหม่พอดีสิหามือ
หยุดหลายเด้อ
จับ
ปูครับ
รอบสอง
อีกสองเดือนเนาะปีใหม่
ปูตำบักฮุง
อืม
ปูดอง
อยู่เฮียนก็สิได้อยู่ถอดหนึ่งอยู่
มันได้หลายทอดก่อน
สองพันหา
สองปัญหาสิได้จานหนึ่งมันเป็นหยัง
อืมนี่ปัญหาอย่าง
เงินไปตัววันนี้
เดี๋ยว
มึงกล้ามีปัญหาติ
มันเดี๋ยวลูกวัน ถ้าไข่ออกเต็มถ้วยแล้วอ่ะวิวนะ
มันแพ้ มันแพ้มันแพ้
มันสบายยังว่าอยู่สามร้อยมันสิเอา ว่ามันบ่ให้มึงดอกมึงว่า
ท่านเลขข่อยยักบาทอยู่ขายยักแตนมันเศร้าหกร้อย
นั่น
เอาปลาจะหกร้อยไป
มีรายได้ด้วยนั่น
เขาก็ขายมันเศร้าโลนึงเดียว
ตัวตัว
อืมบ่ดูแลเนาะผู้ดูแลพี่เนาะ
เออโสจิตา อืม
ผู้หาแง่ให้กินเนาะ
เออแม่น
สงสัยบ่ได้เลี้ยงต่อ
บ่บ่
สงสัยสิตั้งแล้วครับ
เอา อย่าอย่าพึ่งเดี๋ยวว่า ดีแล้วก็ยังให้กินน้ำอยู่ ดี
แบบนี้
เออได้กินน้ำกันอยู่
ซื้อมุงเบิดพอดีนะ
อืม
ไปยังดอกเดี๋ยวเอาชุดหลัง
อืม
สี่สิบห้ามือผมมันสบาย
อืม
คือมุงมาเพิ่มอีก
เพิ่มไม่หนึ่งพอดี
ตู้แล้วหลายแล้ว
ลุงโจหังสิให้มาเลี้ยงอีกอยู่
อืม
แล้วบ่มีหม่องไว้
บอส มันหลายคนนี่เลยเดี๋ยว ตัวเรื่อง
สองขีดกันบ่ธรรมดาเนี่ยสองขีด
เฮ้ยจะไปยิบผ่าไว้
เอา
โตซื้อมาที่ผ่า
หยิบยัง
ก็ไหนว่าหกร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
แม่นบ่
อืม เอา
นาดาซื้อมาหกร้อย
ก็ยังบ้านรับรองว่าบ่เสียเนาะไปไปซื้อร้านนี้ดูมันถูก
เอาจังนะ อืม
มองไปซื้อดังแม่ปะ
เออเออแม่นเอาจังนะบอกว่า
อืมยังนะ
ที่ว่าราคามัน
ห้าร้อยห้าสิบเอ้ยยี่สิบบาทเอาทอนมันก็เลยให้เดียว
เอออีนี่ได้
พี่น้อง
คุยได้
อืม
ทอดตั๊กแตน ต้มตำฝีมือผู้ใหญ่บ้าน
วันพฤหัสผู้น้อมยังเปิดมันปิดบ้าน
ถ้าได้กินฝีมือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืม
เป็นบุญนะ
เป็นบุญหรือเป็นบาปไม่รู้
แจ็คสีขีคือสีไทย
บุญก็ไม่บุญ
กินครับใหญ่ๆแน่บัง
มันไม่แขวยำครับไงเด็ก
เดี๋ยวร้อนแล้ว
ล่วงเบิดแล้ว
ต้องคอยกินต่อ
อืม
ว้าย
อินเดียตึก
อันนี้ก็ฮ้อน
น้ำห้อน
น้ำฮ้อน
ก็ได้กินมวยลงเจียเนี่ย
น้องเตี้ยบ่ท่านมาอยู่น้องเตี้ย
มาบ่มาบ่เนี่ย
คือบ่บู
มาเลย
มาบ่ได้
เราเห็นนักกินขาย
กบขายอยู่
แม่นอยู่แม่นอยู่เสียเวลาพุ่น
ทำกูละ ต้นปลาบุกไงอยู่ว่าได้เนี่ย
เอาเอา
แม่นดีอ่ะแม่นดีอ่ะ
เอาเขาแล้วบัง
แม่ง
ค่อยๆค่อยๆจ้า
อืม
เบิ่งแล้วครับเบิ่งแล้วครับ
ไปละ
ไป
ไอ้มุมเลย
โอ้บ่คือดอก
ฉันรุ่นเยอะกูละเงิดไหล
โอ้บ่คือบ่คือพี่น้องเลย
หันกล้องไป
เดี๋ยวแล้ว
ไหนกล้อง
ครับปลาจอน
บ่ได้กินดอกครับปลาดุก ปลาดุกบ่ได้กินดอกครับรุดอีกแล้ว โอ้ยโอ้กูอ่างปลาดุก
เงิดไหล
มันบ่เป็นมันอายกับหัวหมูวะ
หมูมาตัดหนาพอดี
อืม
มันได้ว่าหมอหวดรุ่นจังกินก็ได้ดอกว่าสิ
ถึงถอดไอ้ตะกะแตนเหยียด
มันตกหลด ท่านบ่มีเงินสิสูบน้ำใส่
จากไร
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บกับป่วยแล้วมื้อนี้ กินใจเย็นๆเด้อเจ้าเฝ้าเด้อ
อ่า
อ๋อ ครับโอเคเลยครับ
ใบ
กินข้าวแล้วบัดนี้ก็สิได้จบคลิปไปแค่นี้แล้วครับ พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เนี่ยครับ เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดช่อง ให้พี่น้องเบิ่งได้หลายๆโอ้มันจะเกินไปหรอวะ
ท่าลิปสติกคือเขาเนี่ยนะ
นี่ครับ จบไปแค่นี้เด้อครับเด้อบ๊ายบายพ้อกันได้คลิปหน้าใหม่เด้อครับเด้อกดติดตามเด้อครับเด้อมื้อนี้เจ้าภาพหลักก็คือ
เนาะอีนางสิเฮ็ด
เสียบุญแล้วก็ผู้ใหญ่ป่องเป็นผู้ตำบักฮุง
โอ้ย
เมียผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้กินปูดองนะครับเด้อกับ ไอ้นี่เจ้าภาพหลักก็คือนี่ล่ะ ไอ้ทอดตั๊กแตนปะตังก้า แซ่บหลายครับโชคดีทุกผู้ทุกคนเบิ่งคลิปหน้าต่อไปครับ